สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเป้าหมายของความสำเร็จ และการกล้าลองทำสิ่งใหม่ๆ การเปลี่ยนอาชีพจึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือการกล้าเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพื่อหาทางที่คุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่คือการหาทางเดินสู่ความสำเร็จที่แท้จริง ในโลกยุคนี้ ความเร่งรีบในการหาเงิน กลายเป็นความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราเติบโตมาท่ามกลางความเชื่อว่า ถ้ามีเงินก็มีความสุข แต่ในความเป็นจริง หลายคนทุ่มทั้งเวลา สุขภาพ และความฝัน แลกกับเงินที่ไม่เคยพาเราไปถึงปลายทางของอาชีพนั้นจริง ๆ คำถามคือ คุณกำลังหาเงิน หรือคุณกำลังสร้างอาชีพ เพราะสองอย่างนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง ใช้แค่หาเงินอย่างเดียว อาจไม่พาเราไปถึงเป้าหมาย หลายคนอาจอยู่ในอาชีพหนึ่งมาหลายปี แต่ไม่เคยรู้สึกว่าใช่ ทั้งที่เงินก็พอมีใช้ แต่กลับรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นเสียงเตือนจากภายในว่า คุณอาจยังไม่ถึงปลายทางของตัวเอง การเปลี่ยนอาชีพจึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือการกล้าเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพื่อหาทางที่คุณจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริง ในโลกยุคนี้ ความสำเร็จไม่ได้วัดด้วยเร็วหรือช้า แต่วัดด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจในตัวเองคือรากฐานของความสำเร็จ เมื่อคุณรู้ว่าต้องการอะไร เมื่อคุณตั้งใจเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ และเมื่อคุณกล้ารับมือกับปัญหาที่คนอื่นหลีกเลี่ยง นั่นแหละ จุดที่เงินซ่อนอยู่ ปัญหาคือโอกาสของคนที่มองลึกกว่า ยิ่งจุดไหนมีปัญหามาก จุดนั้นยิ่งมีมูลค่ามหาศาล ธุรกิจที่ดี อาชีพที่มั่นคง และรายได้ที่มั่งคั่ง มักเกิดจากการแก้ปัญหา ไม่ใช่แค่ขายของ ไม่ใช่แค่หาเงิน แต่ต้องมีชีวิตที่สมดุล เงิน สุขภาพ เวลา ความสุข คือสิ่งที่ต้องเดินไปพร้อมกัน เพราะหากคนหาเงินได้มาก แต่ไม่มีเวลากับคนที่รัก หรือต้องนอนโรงพยาบาลบ่อยครั้งเพราะละเลยสุขภาพ ความสำเร็จนั้นก็คงไม่เรียกว่าความสมบูรณ์ และอายุไม่ใช่อุปสรรคของการเริ่มต้น แต่คือสติที่มากขึ้นในการเลือกทางเดิน แม้วันนี้คุณจะยังไม่เจอจุดของตัวเอง ได้หมายความว่าคุณล้มเหลว แต่มันอาจหมายความว่า คุณยังไม่ได้โฟกัสจริงจังกับสิ่งที่คุณรัก และสิ่งที่ควรทำ เมื่อใดที่คุณเจอและยอมลงทุนเรียนรู้ แม้จะเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น ก็มีสิทธิ์สำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ เพราะการสร้างอาชีพในยุคนี้ไม่ใช่แค่ทักษะ แต่คือความเข้าใจตลาด เข้าใจคน เข้าใจตัวเอง และลงมืออย่างตั้งใจมากพอ บทสรุปของทุกอาชีพไม่ใช่แค่เงิน แต่คือคุณได้กลายเป็นใครจากเส้นทางนั้น อาชีพใดก็ตาม หากพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีคุณค่า มีเวลา มีสุขภาพที่ดี และมีจิตใจที่สงบ นั่นคือความสำเร็จที่แท้จริง และหากคุณยังไม่ถึงจุดนั้น อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะทุกอาชีพมีปลายทางของความสำเร็จเสมอ อยู่ที่ว่าคุณกล้าจะเดินให้ถึงมันหรือไม่เท่านั้นเอง ฟังบทความดีๆ แบบนี้ทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้คนที่คุณรัก นี่คือการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลง กด Subscribe ไม่พลาดสิ่งใหม่ทุกวัน ขอบคุณครับ